No.
สวัสดีครับผมไอซ์ Used Car ครับผม วันนี้ขอนำเสนอรถใช้งานราคาถูก อึดถึกทน สายประหยัดนะครับผมกับแบรนด์ Toyota Corolla นะครับ หรือที่เรียกว่า อัลติสเล็กนะครับ หรือชื่อในวงการคือ Toyota High Torque เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบคันกันนะครับผมก่อนที่ฝนจะตกนะ รถเป็นรถสีบรอนซ์ฟ้าเดิมโรงงาน รถบ้านแท้ๆนะครับ ไม่เคยเป็นแท็กซี่แน่นอน เครื่อง 1.8 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วน บอดี้สวยไม่มีชนหนัก ตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำตามคอนเซปต์เรานะครับ รถก็มีสีสันมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานทั่วไปนะครับผมตามสไตล์รถมือสองอาจจะมีรอยแดดเลียบ้าง สีถลอกบ้างเล็กๆน้อยๆตามการใช้งานทั่วไป โดยรวมไม่น่าเกลียดครับผมเหมาะสมกับราคาที่ตั้งไว้นะครับรถขับขี่ดีนะครับ ผมมีคลิปวิ่งบนทางด่วน 140 ปล่อยมือให้ท่านดูก็ขี่ได้ดีนะครับผมถนนเอียงบ้างนะครับรถศูนย์เสริญดีนะครับไม่มีเบี้ยวไม่มีเอียงนะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังนะครับผมตกแต่งลายไม้สวิตช์กระจกเดิมโรงงานนะครับผม ระบบไฟฟ้าทั้งคันขึ้นลงได้ครบ เกียร์เปลี่ยนนิ่มไม่มีกระตุกช่วงล่างนิ่งเงียบนะครับ ขับ104ไม่มีร่อนนะครับ นี่นะครับ ไม่มีร่อนไม่มีส่ายนะครับแอร์เย็นฉ่ำทั่วห้องโดยสาร ขับไปฝนตกน้ำไม่รั่วนะครับ ขับไปล้อไม่หลุดนะครับ ขับขี่ได้ดีนะครับ สามารถขับขี่ทางไกลได้นะครับ เจ้าของวิ่งอ่างทองกรุงเทพประจำนะครับผม นี่นะครับรถโดยรวมก็สวยงามนะครับ ราคาถูก นี่นะครับ ให้ดูกันนะครับ ไมล์ก็วิ่งไป200,000กว่ากิโลนะครับ ผมนี่นะครับมีแอร์แบ็ก2ลูกนะครับ ผมคันนี้มีแอร์แบ็ก2ลูกระบบความปลอดภัย เพียบพร้อมนะครับ กับรถยุคแบบนั้น กระจกข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายแล้วฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องมาดูส่วนด้านท้ายนะครับผม นี่นะครับ รถสวยงามนะครับ ฝาทั้งฝาท้ายก็ ยังสภาพอยู่ในสภาพดีนะครับ ผมไม่มีชนหนักนะครับอาร์คเดิมทุกอย่างอยู่ครบซอกเซิร์ฟเดิมโรงงานทุกอย่างอยู่ครบนะครับ นี่นะครับ ก็มียางอะไหล่มาให้นะครับ ผมแม่แรงทุกอย่างมีครบนะครับ ผม นี่นะฮะเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ ผม เราไปทดลองขับกันครับ ผม นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังส่วนของเครื่องยนต์ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ ผมนี่นะครับ สำหรับรถนี่นะครับคันนี้เปิดให้เลยนะครับครึ่งแสนนะครับ50,000ปลายๆเท่านั้นนะครับ ผมล้างทำความสะอาดขัดเคลือบสีมาแล้วอย่างดีนะครับภาษี66นะครับเอกสารพร้อมโอนเครื่องเดินนิ่มเรียบนะครับสติ๊กเกอร์เดิมโรงงานอยู่ครบนะครับซอกเซิร์กเดิมโรงงานอยู่ครบ หม้อน้ำได้เป็นฝาปีเนียมแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมนี่นะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องดูหม้อน้ำได้เป็นฝาปีเนียมแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับใครหาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับไอยุทธาเจ้าเดิมนะครับ ผมอยู่พุทธมณฑลสาย2นะครับ ผมกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการส่งตามระยะทางหรือแล้วแต่ตกลงนะครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันย่อมๆนะครับส่วนคลิปขับเต็มๆบนทางด่วนจัดให้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถ คันนี้นะครับ เพลงมีฟังนะครับ วิทยุดังดีนะครับ แอร์เย็นฉ่ำนะฮะ ตกแต่งลายไม้เดิมโรงงานนะครับผม ขับขี่นิ่งเงียบนะครับผม สบายๆนะครับ ใครหาขับขี่อยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีครับผม ต่างจังหวัดมีสไลด์ออนถึงหน้าบ้านนะครับ ใครไม่สะดวกมาดูรถสามารถวิดีโอคอลดูได้ รูปถ่ายทุกซอกทุกมุมชัดเจนทุกรายละเอียดนะครับ ไม่มีหมกเม็ดแน่นอน ท่านควรศึกษาเกี่ยวกับรถมือสองก่อนที่ท่านจะตกลงซื้อขายนะครับผม รถมือสองตำหนิมีอยู่แล้วครับผม มันไม่ใช่รถป้ายแดง รับได้ มาเป็นลูกค้ากันครับผม ใครหาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ